ไอ้ไอ้ตัวไอ้
มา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 
ไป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 
ได้ปะ
ชนสีขาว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 
ได้ผมลืมดูเวลา
ลูกสีเล่นกลางวงนะ
อ่ะ
แตกลืมอาวุธ
ได้ไวจังวะเพิ่งจะหยิบเพื่อนมาเอง
เล่นใกล้ๆวงนะมาเล่นใกล้ๆวงเด้อ
อ้าว เราทำไม อุ้ยที่โรงเรียนก็คืออะไรไม่รู้เนี่ย โอ้โห โอ้โห
วิชิบหายแล้ว
ที่โรงเรียนก็คือเวส
โอ้ my god
ถ้าจะรีเพื่อนเอาเพื่อนมารีในวงนะ
มันไม่มีคนกันวะต้องกันนะ
จำออกไปเถอะปะปะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงก็ตายอีก สีดำหลุดเหี้ยสีดำหลุด
เล่นในวงเข้ามาเล่นในวง
เข้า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  เข้าวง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 
ลูกสีขยับเข้ามาเล่นในวง อยู่ขอบวงขยับเข้ามาเล่นในวง
เปิดแล้ว
นี่โดนเพื่อนกูเพื่อนกูทำอะไรเนี่ย เอ้า เนี่ยยังนี่ กูเวนะ
ไว้กันหน่อย
ไอ้สัตว์
เพื่อนเข้ามา
พ่อมึงตายไอ้สัตว์
แม่มึงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพวกก็ไม่ชัดไอ้เหี้ยลิ้นไก่สั้นเงียบปากดิ
เสียลูกเสียลูกซี ให้หน่อย
โอ้กูตายง่ายเหลือเกิน
โอ้ย
ไม้เพื่อนไม้เพื่อนอย่างคม
อุ้ยไม้แดง
แม่แดงแรงฤทธิ์พิชิตอุลตร้าแมน ลูกเราจะหมดแล้วเอ้ยไม่ใช่ลูกดีเราจะหมดแล้ว
นี่ไงลูกที่เฮดฮอตอะ
ไอ้ตัวไหนที่เอาบอกกูตายคนแรกวะ
เฮ้ยสีแดงมึงรีเพื่อนหน่อย
พบแค่เพียง
โอ้ยสู้ ไปตื่นมาชุบเพื่อนด้วยนะน้ำ
ได้นะน้
พ่อ
ศพด้วยสีแดง
แม่มึงด้วย
แม่มึงไอ้เหี้ยคุย คุย ไม่เป็นไรไอ้กายเคยไอ้กายไอ้เคยไอ้กายไอ้เคยเป็นไรเนี่ย มึงเป็นไรอ่ะ มึงเป็นไรเนี่ยมึงพูดไอ้กายไอ้คุยมึงเป็นไรเนี่ยมึงเป็นไรเนี่ย ไอ้เหี้ยจัดไอ้เหี้ยทุยเหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยฟอร์มเทรนนิ่งจัด
เฮ้ยสีแดงมึงชูเพื่อนด้วย
แดงช่วยเพื่อนหน่อยแดงช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
นะครับ
อันนี้อุ้มลูกอยู่ปะเนี่ยเล่นเกมอุ้มลูกอยู่ปะเนี่ย ไม่เอานะเหี้ย
สีฟ้าตาย
เล่นเกมมันมีมีลงมีลูกในเกมอะไรเงี้ยไม่เอานะ
เด้งนะ
ชุบหน่อยครับสีฟ้าชุบหน่อยโอ้แพ้เสียเลยนะ
ไอ้เหี้ยพวกเบียวเหี้ยอย่ามีครอบครัวไอ้สัตว์ไอ้ชีวิตจริงไม่มี
ฟ้าเด้งหน่อยครับเด้งหน่อย
หมายมั่วเกินว่ะกู ดูไม่ เด้งหน่อยนะใครตายสีฟ้า
เปลี่ยนมีดนะฟ้าฟ้าเปลี่ยนมีดได้ฟ้าฟ้าเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเพื่อน
เอาลูกอีหีดำที่มันแทบไม่หยุดไปไหนวะไอ้สัตว์ไอ้หัวขี้ไอ้
ยืนยืนคิดขวาไว้ยืน
สงสัยจะมีฟ้าจะยืนนะสงสัยฟ้าจะยืนนะอย่างเงี้ย
ไอ้หัวขี้มันไปไหนวะ
เด้งตายเด้งฟ้าฟ้าตายเด้งครับ
ให้ชุบให้เล่นเลย
หัวขี้ไม่มีเสียง
ชุบให้ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ไอ้หัวขี้มันไปไหนวะมันพูดหน่อยสิ
รออะไรอ่ะ เพื่อนอย่าเรื่องจริงมาพูดดิเพื่อน
ยืนยืนยืนคิดขวาไว้ยืนคิดขวาไว้คนไม่เล่นอ่ะสีฟ้า
เอ็ดอ๋อ สุดท้ายใครยืนนะใช่ปะ
ำเว็บเป็นศพอีกแล้ว
ปะวะยืน
ยังไม่เป็นแต่กำลังจะเป็น
ไอ้ฟ้าเด้งหน่อยฟ้าฟ้าเด้งหน่อย
โอ้ได้มีดเหลืองอีกแล้วอุตส่าห์ไปย่อย
เออเด้งเลยเอวก็เด้ง
เมื่อกี้ผมเหลือลูกดีคนเดียวโคตรกดดันเลยบ้า บ้าบอ
ไม่พิงหรอกให้ ไว้ให้กูลังอีโมเลยสัตว์ไว้เปิดหาคีย์คนพ่อคนแม่มึงเฮ้ยมึงสู้ไม่ได้มึงก็เปิดหาคีย์เหรอ
อันนี้สรุปเราแพ้
ใช่แพ้แน่นอน
โอ้ยไว้ขึ้นไว้ขึ้น เว้ยอะ สวย
ฟ้าตายเด้งหน่อยครับตายเด้งนะชุบเพื่อนเยอะๆนะฟ้า กูสิตายดิ
เวทชุบเพื่อนแล้ว น่าจะชุบตัวซ้ำด้วย
ไม่เป็นไรชุบๆไปเถอะจังหวะเนี้ย
โอ้ยไม่โทรโข่งพูดอะไรวะ
วัยรุ่นท้องโบ
จังหวะนี้มองไม่เห็นอะไรแล้ว
รีหน่อยเพื่อนรีกันหน่อยสีฟ้า
โอ้โหดูเปิดชื่ออะ
ผมไม่รู้ว่าควรปั๊มยาไหมหรือเราควรชุบก่อนหรือควรทำอะไรดี
เพื่อนตายเยอะนะสีฟ้า
เราควรปั๊มยาใส่เกาะก่อน
หน่อย
ใส่เกาะลงมาใส่เกาะแล้วก็ปั๊มยา แล้วก็หาจังหวะชุบเพื่อน
จิบหายออกวง แม่งเอ้ยฮาคีพอดีเลย
อุ้ยจะเกิด อุ้ยแต่จะตาย
ไม่กล้ากดปั๊มเกาะหัวโผล่
ลูกสีสีแดงเป็นมีดเลย
ถีบเราก็ตายแล้วมั้ง
ป่วยเหี้ย
แล้วศพอยู่ใน
แก่ตายไอ้แก่นอนลงไอ้แก่นอนลงอีกแล้ว
ที่ขวามันมั่นสไลด์ชุบลำสวยแทงไปหายอ่ะโดนอะไร
ว่าไม่ต้องอยากรู้ว่าโดนอะไรหรอกงงไปหมด น่าจะโดนไม้เพื่อนด้วยมั้งเมื่อกี้นี่คนลำชุบ
เพื่อนก็เพื่อนก็ลำชุบอยู่เหมือนกัน
เพื่อนก็ลำชุบ ผมไม่ได้ลำนะ ผม
แหบแหบ
ไม่รู้ทำอะไรดี
แหบเฉย
จังหวะนี้ชุบ
จบ airdrop แล้วไปทำ loop ต่อได้นะครับ
ชุบ
สนทะเลทราย
แต่ล่วง อุ้ยไม่โดน สวย
อะไรนะพี่
ปั๊มยาปั๊ม
สนทะเลทรายครับ
เพิ่งสไลด์ไป
เดี๋ยวคนเดียวอ่ะ
กำลังไปครับ เอชนะ เอชนะ ลูกไหนชนะบ้างครับโทษโทษ
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เมื่อคุณไม่ได้เข้าลูกเอลูกเอชนะ
บีบีชนะบีบี
เดี๋ยวจะเชื่อปะ
เข้าลูกเข้าลูกไหนก็นานเหมือนเดิม
อ่ะ
สีแดงหมดก่อนเว้ยสีแดงหมดก่อนเว้ย
พี่สีฟ้าจะหมดว่ะเหลือเชื่อ
ตอนแรกอะเราจะหมดแล้วนะ
เกมพลิก เออ
อยู่ดีรีเฉย
ทำได้ไงวะ ต้องมีคนชุบหมูแน่เลย
มันมีชุบหมูเลยเหรอ
มันมีชุบหมูนะ
ไปเล่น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 ไป
ไม่รู้เหมือนกัน มั่ว แต่คิดว่าน่าจะมี
ไม่เชื่อเราขอดูตัวคาบก่อน
ก็ชุบหมูที่มันแบบ
หมดแล้วดิพูดไม่ได้
ขอดูตัวภาพก่อนแล้วไม่เชื่อง่าย
อ่าถ้ามาไม่ทันไปรอเสื้อล่างครับอ่าจะงัดตอนสิบหกครับสิบหก
ๆมี
ถ้ารอเสื้อล่าง
ไหมมารับหน่อย
ยาระเบิดเกาะ
แถวริมเล
ฮาคิ
ริมเลครับ
ยาการสตัน
อันนี้อยู่ร้านไหน
เสาพลังงาน
เอ่อสอนอทะเลทรายครับ
มีใครว่างมารับไหม
ใครไม่มีรถ
น่าจะต้อง
ถอดรถทับลายนะ
ไม่เห็นมันจะมีชุบหมู่เล
นายต้อง ทับได้เอา
ยเวทไม่เห็นมันจะมีชุบหมู่เลย
ราชาหรือเปล่า
ไอ้กูเกิดแล้ว
โอ้ย
มึงเปลี่ยนมีดได้แล้วนะ
แต่เราจะชนะจริง พลังอะไรก็ไม่รู้
โอ้โห
เหลือไม่กี่ตัวเอง
เฮ้ยมึงเปลี่ยนมีดได้แล้ว
เปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลย
พี่งัดร้านเลทให้หน่อยได้ป่ะพี่
เลดบ้านเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่รู้
หมดแล้ว
งั้นร้านเลดให้หน่อยได้เปล่า
ไหนไอ้เหี้ยปากดีไปแค่ไปไหนหมดอ่ะ
เฮ้ย เราชนะว่ะ ไม่น่าเชื่อ
นี่หว่า
พี่ครับมันกดฆ่าตัวตายไงอะครับ
ได้ครับทำได้
แล้วชนะแล้วไปลงไหน
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ฟ้าไปไหนหมดวะ
ไม่เคยชนะ
ทำได้แค่นี้เหรอไอ้เหี้ย
เย็ด
เวอร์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 
มากเวอร์มาก
ว้าว ได้กล่องกิจกรรมห้าอันคุ้มสุด
ไปเกิดที่ไหน
ๆถอดเสื้อทับดาเพื่อนบอก เกิดที่เอ่อร้านค้าน่ะ
ร้านค้า
เด้อเด้อ
ร้านเหรอ
ใครไม่ทันไปรอเสื้อล่างเลยเพื่อนใครไม่ทันไปรอเสื้อล่างเลย
เราจะถึงแล้วนะ
อ้าว
จะไอ้นี่ปะ
โอเค รอรอรอ
เว้นมีรถไหม
ไม่มีรถหายไปแล้ว
โอเครอ
เฮ้ยมีท่าบวกบวกป่ะวะ ท่าบวกบวกอะ
บอกบอกบอกที่จะนั้นจะเหมือนได้
พี่เราแป๊บนึงได้ไหมกำลัง
ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าจะชนะเราไปรอโรงเรียน
เดี๋ยวหน่วงเวลาไว้ให้
ชนะเฉย
เออจะน่าเฉยเลยงงเว้ยตอนแรกผมเหลือคนเดียวอ่ะผมกดดันจัด